มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับทิดเกียรติมาแล้ว มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา สิบเก้ากุมภาพันธ์หกห้ากรมอุตุเตือนฉบับที่สามระหว่างมื้อนี้ครับสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์อากาศแปรปรวนมีฝนทั่วประเทศ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา รวมถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านพบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพ่อแม่พี่น้องคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในช่วงเช้าของวันเสาร์ที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผมก็ยังมีข้อมูลหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า ช่วงนี้ว่าขอได้ลงคลิปข้อมูลข่าวสารนะครับเกี่ยวกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเนื่องจากทางรัฐบาลบ่มีข้อมูลการช่วยเหลือของพี่น้องชาวนาเลยครับช่วงนี้ ดังนั้นสำหรับคลิปนี้ผมมีข้อมูลการประกาศเตือนจากกรมอุตุนะครับ ซึ่งเพิ่นประกาศเตือนฉบับนี้เป็นฉบับที่สามแล้วสำหรับอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน ซึ่งมีผลกระทบตั้งแต่มื้อนี้ครับสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคลื่นกระแสลมนะครับฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมานะครับ สิมีการเข้าปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประกอบกับบริเวณนะครับความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนแล้วนะครับคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ในมื้อนี้สิบเก้ากุมภาพันธ์หกห้า ส่งผลเฮ็ดให้นะครับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย กลับมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะแบบนี้ครับเฮ็ดให้บริเวณดังกล่าวสิมีลักษณะอากาศแปรปรวนโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง อาจจะเกิดขึ้นในระยะแรกนะครับหลังจากนั้นในช่วงวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์หกห้า อุณหภูมิจะลดลง โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับอุณหภูมิจะลดลงห้าถึงเก้าองศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกรวมถึงฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรง สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับควรเตรียมการนะครับเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้นำ ก็จึงขอให้พี่น้องประชาชนครับติดตามการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งทางกรมอุตุนะครับเพิ่นสิมีการประกาศแจ้งเตือนอีกเทื่อนึงนะครับช่วง สิบห้า นาฬิกาของมื้อนี้ สำหรับพยากรณ์อากาศนะครับสภาพอากาศแปรปรวนช่วงนี้พี่น้อง เป็นช่วงฤดูแล้งนะครับเข้าสู่ฤดูแล้งดังนั้นทุกๆปีของฤดูแล้งนะครับก็จะมีอากาศแปรปรวนนะครับพายุฤดูร้อนนะครับ ก็ขอให้พี่น้องนะครับเป็นเกษตรกรก็เตรียมการนะครับป้องกันนะครับพืชผลทางการเกษตรผู้ใดกำลังตัดอ้อยผู้ใดกำลังกู้มันนะครับก็วางแผนดีๆนะครับเดี๋ยวสี่นะครับเจอผลฟ้าพายุนะครับลมกระโชกแรงนะครับ พืชทางเกษตรอาจเสียหายได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ สำหรับพี่น้องได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วถ้าเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมผู้ทำคลิปนี้เด้อครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมกติฟ้านำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ